ครับสวัสดีครับ มีใครมาได้บ้างครับทุกคน อ้าว อ้าว ไม่ทัน โอ้ เอ้า ไม่ทันทุกคนทำไงดีเนี่ย เห็นว่าแวบมาเมื่อกี้ ครับพี่ ไม่ทัน
ไม่ทันเราเข้าไปแล้ว
เออ จะถ่ายคลิปซะหน่อย
อันนี้ก็มาจากร้านปซอ
โอเค
มี FC ซื้อให้แล้วก็เอามาแจก
อ๋อ แล้วพี่ได้ไหม
ได้
โอเค
คนละกล่อง
คนละกล่องนะ
ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ผู้ใจบุญ
กินข้าวเหนียวเหลือเมื่อวานไปแล้ว
โอเค ดีมากเลย กำลังรีบใส่กางเกง เมื่อกี้ว่าจะไปถ่ายคลิปแกซะหน่อย
อ๋อ
ไม่ทันเลยนะ เสียดายมาก
เขาแกไปแจกใครอีกไม่รู้เห็นมีอีก
เออ ไปไวมาไวมากเป็นไงบ้าน วันหลังอ่ะพี่ปิดประตูหน้าบ้านไว้ อย่าเปิดทิ้งไว้ งั้นเราไม่ได้คลิปกัน เข้าใจปะ
อ๋อ
จริงพี่ วันหลังอะเปิดออกเข้าออกข้างหลังเอา อย่าเปิดทิ้งไว้
เขาจะต้องมาก่อนใช่ไหมเขาต้องเดินอ้อมมา
ใช่ เราจะได้คลิปกันอย่างนั้นแหละ
อืม
พี่ต้องหาแบบวิธีนี้ อย่าเปิดทิ้งไว้ เปิดใครมาก็เข้าทางหลังเอา เราจะได้คลิป <laughs> นี่คือแผนการของผม ที่ผ่านมาผมทำอย่างนี้จริงๆครับทุกคน ผมจะปิดหน้าบ้านไว้ แล้วก็ นะฮะผมจะเปิดหลังบ้านไว้ ใครมาอะไรยังไง ให้มาติดต่อหลังบ้านนะ วันนี้ไม่ทันแม่ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านนะ ไม่ทันเลย <laughs> วิ่งมาไม่ทันนะครับ ไม่ได้คลิปเลยนะครับ เพราะว่าพี่อนุวัฒน์เปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้นี่เอง <laughs> นี่เห็นไหม ทำให้ทุกคนติดต่อง่ายนะฮะ ทำให้ทุกคนติดต่อพวกเราง่ายนะครับ คลิปเราเลยไม่ได้กันเลย <laughs> ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วขอบคุณFC ผู้ใจบุญนะส่งข้าวพวกเรานะครับ สวัสดีครับ